ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ผมมีเรื่องตำนานจะมาบอกนะครับตำนานคือ ลิฟต์แสนศพครับ โดยคนที่เข้าลิฟต์นี้ไปนะครับ จะไม่มีทางรอดกลับคืนมาเลยนะครับ เขาเรียกว่า ไปลิฟต์เสร็จทุกรายครับ ตายทุกรายนะครับ ถามว่าลิฟต์ไหนเลยครับ ผมจะมาเล่าประวัติของลิฟต์ก่อนนะครับ ลิฟต์นี้สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ ปีนี้ครับ แต่แม่งก็หลอนแล้วครับ ปีเพิ่งสร้างเมื่อเมื่อวานเองครับ แต่ว่าก็หลอนครับ โดย คนที่สร้าง คนที่สร้างลิฟต์นี้นะครับ ได้เสียไปแล้วนะครับ เพราะจากเหตุการณ์ที่เขาได้เจอนะครับ เขาได้เจอพวกฆาตกรมากมายครับ จากทั่วทุกโลกนะครับ ทุกมุมโลกนะครับ ได้อยู่ในลิฟต์นั้นครับ ผมไม่อยากจะพูดนะครับว่ามันจะหลอนขนาดไหนครับ ถ้าเราลูกศรไปหันไปทางไหนมันก็แบบ โอ้โห หันให้ใช่ไหม เท่มากพูดจริง เอาละครับ ผมจะมาเล่นแมปนี้ครับ โดยแมปก็เป็นแมปเออเกี่ยวกับ อืม แบบ survival นะครับ ต้องแบบใช้ชีวิตรอดครับ ไม่ใช่ชีวิตดิ คือหนีจากพวกผีนะครับ ผีหน้าตาอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ น่ากลัวป่ะครับ เห็นหน้าก็สยองครับ โดยมันอยู่ตรงไหนเลยครับ อยู่หลังลิฟต์นี่นะครับ ถ้าเราก้าวเข้าไปนะครับ เราจะเจอสิ่งที่ไม่น่าเหลือเชื่อครับ หรือสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ที่โลกยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ ว่ามันมีจริงนะครับ แต่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพวกวิญญาณนะครับ ผีพวกฆาตกรก็มีหมดนะครับ เราจะสัมภาษณ์นะครับ เหตุการณ์ที่ผู้อยู่รอดนะครับ ที่เขารอดจากเหตุการณ์นะครับ การฆาตกรนะครับ เราจะสัมภาษณ์เออคนไหนดีครับ เออ เราขอสัมภาษณ์คนนี้นะครับ คุณรู้สึกไงครับที่คุณ เออ ที่คุณได้รอดจากเหตุการณ์ฆาตกรนะครับ หรือพวกพวกผีวิญญาณนะครับ คุณรู้สึกไงครับ ฮัลโหล ไอ้กูยังไม่ทันเลยนะครับ นี่เราก็อยู่ในเอ่อลิฟต์นะครับ โดยผมไม่ได้กดเริ่มเลยนะครับ มากดเริ่มให้ชีวิตทำไมเจออย่างนี้เนี่ยนะครับ นี่เราก็อยู่กับเพื่อนนะครับ ไม่ใช่เพื่อนดิ ใครก็ไม่รู้ คุณรู้สึกไงครับ ที่คุณจะได้ผจญภัยครับ <laughs> ดูหน้า เราต้องดูนะครับว่าเราเจอกับตัวอะไรนะครับ โหดูดิครับแต่คนนี้แบบหวาดผวาหมดเลยนะครับ อืม เราต้องแบบอยู่หลังเพื่อนนะครับถึงเราจะรอดนะครับเพราะว่ากลัวนะครับ มันมีเปิดไฟด้วยนะครับคลิกซ้ายก็เปิดไฟครับคลิกซ้ายทีก็ปิดไฟครับ แล้วถ้าคลิกสองครั้งก็เปิดปิดครับ โอ้ยตะกี้เกิดอะไรขึ้นวะ เอ้าทำไมเหลือสามคนนะโอ้ยชิตเอ้า ท่านผู้ชมครับตะกี้ก็ได้ตายแบบไม่มีเหตุผลครับคือกูตายยังไงกูยังไม่รู้เลย เดี๋ยวถ้าเข้าอีกทีนะครับลิฟต์มรณะนะครับมรณะจริงครับเข้าไปปุ๊บตายปั๊บเลยครับ นี่คือคือหน้าตาผีอันโง่ๆนะครับที่ไม่รู้ว่าเอาไว้หลอกเด็กเด็กไม่รู้จะกลัวป่ะนะครับ มาเข้าไปเลยครับ เราก็ได้อยู่ลิฟต์แห่งหนึ่งนะครับ เปิดประตูแล้ว เปิดมุมมองแบบ เอฟ พี เอส อืม น้องมานี่น้อง เฮ้ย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 โอ้ยทำไมหน้าตาเหมือนเบรกอะล่ะเฮ้ยได้ไปไหนโอ้ตายเรียงคนละ โอ้โอ้ my god โอ้ shit โอ้ลืมเปิดเสียง โอ้ my god ผีติดบัก ผีติดบัก กูตายแล้ว อ่าท่านผู้ชมครับก็ได้อยู่แบบ ลิฟต์อีกทีนะครับมรณะจริงครับคือไม่มีใครรอดเลยครับ เสียงเพลงเริ่มบนหูแล้ว ไม่รู้ครับว่าเจอตัวอะไรนะครับ เราจะลุ้นไปพร้อมกันนะครับ เฮ้ยพวกนายรู้สึกไงบ้างครับที่ได้เจอกับผู้ฆาตกรโหดๆนะครับ นี่กูคุยคนเดียวกับอ๋อเกมนี้คุยกันไม่ได้นะครับแล้วทำไมอะไรยืนข้างเนี่ยครับไม่หนักไหล่มั้งครับ มาครับอ๋อเปิดแล้ว เสียงหัวเราะมันคุ้นๆแฮะ โอ้ยชิต my god โอ้โอ้ไม่โอ้ไม่นะไม่นะ ไม่นะ โอ้ยชิต มาแล้ว มาก็ ติดบั๊ก ขำอยู่ได้มันใช่เรื่องน่าขำไหมกูตายเลยตัว เพนแล้วเพนแล้ว เพนแล้ว เราต้องเพนครับท่านผู้ชมเอานี่กูมาคนเดียว นี่มาคนเดียวเนี่ย โอ้ my god โอ้เอ้ากูตกแบบตาย อ๋อรอดครับรอดครับอ๋อต้องอยู่ให้รอดนะครับนึกว่าตกแบบตายนะครับ อืมรู้สึกไงครับที่รอดครับคุณผู้หญิงครับ โอ้ไม่คุณผู้หญิงนี้ร่างกายกว้างมากเลยครับลดความอ้วนบ้างนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากกทมนะครับ ไม่เกี่ยวเหี้ยกทมเนี่ย เปิดปิดไฟทีนี้คุณลุ้นเลย หลังลิฟต์นี้อาจจะมีสิ่งพลังงานบางอย่างนะครับ มันจะมีผู้ฆาตกรพวกเจสันหรือว่า หรือว่าฟิลลี่นะครับหรือว่าเฟอร์ไนท์แอนด์ฟิลลี่นะครับมีหมดนะครับ โอ้ my god โอ้ ทำไมคราบเลือด ในนั้นต้องมีเลยแน่นอนเลยครับ แล้วก็เหตุการณ์อะไรที่แบบสยองแน่ โอ้ชิต ใครร้องเพลงอันนี้เนี่ยมันใช่เวลาไหม โอ้ Slender Man ไอ้เหี้ยตัวนี้หนักเลย เอ้าเป็นลมตายแล้ว โดยประตูนี้นะครับก็ไม่มีใครรอดเช่นเคยครับ ผมไม่รู้ว่า มันจะยากขนาดไหนนะครับสำหรับ เจ้าเกมนี้นะครับเราจะเข้าไปทีนะครับเราจะพิสูจน์พลังงานบางอย่างอีกทีนะครับตัวนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่ากูตายตลอด เฮ้ยโอ้โหเพลงมันมาก เราต้องรอดสิครับ ทำไมเราจะไม่รอดล่ะ ใช่ไหม เฮ้ยโอ้เชี่ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าวแล้วใครปิดเพลงอะ ไอ้แบบนี้มันรู้สึกไงวะ ถ้าเราจะรอดไปเนี่ย โอ้มันโตดิชิตมันตัวอะไร มันมา มันมาแล้ว ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วกูจะไม่เล่นอีกอะ กูตายตลอด แล้วนี่ไปทำอะไรกัน เพลงนี้ชวนเต้นตลอดเลยครับ โอ้ my god มาครับเราจะลองลุ้นไปกันนะครับว่าหลังประตูจะมีตัวอะไรนะครับ เฮ้ย โอ้เอาอย่างนี้มาหลอกกันดีกว่าครับอืมมันคือตัว มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ what the please what the kiss me.